เอ๊ะนี่มือใครกันคะ มาส่งมินิฮาร์ทอยู่ตรงนี้ค่ะ กับภาพล่าสุดนะคะที่สาวเจนนี่นะคะ เธอมาอัปเดตลงใน ไอ จี Story ของเธอแล้วค่ะ ก็เป็นรูปใหม่ๆนะคะที่เจนนี่ค่ะลงใน ไอ จี Story ของเธอนะคะ แหมดูเหมือนว่าจะเป็นภาพสวีทคู่นะ ฉลองครบรอบ ห้า ปีกันเลยหรือเปล่าคะเนี่ย คือจริงๆมันก็มีแบบภาพรวมนะคะ แบบใหญ่ๆ หมู่ๆ สี่คนแบบนี้นะคะ แต่พอเหลือเพียงแค่สองคนค่ะ น้องแชงนะคะ เธอก็ขี้แกล้งค่ะ แถมใส่มินิฮาร์ทให้ตรงนี้เข้าไปอีกด้วยนะคะ แล้วก็เจนนี่ค่ะก็ยังมีการเพิ่มแคปชั่นนะคะ ให้ด้วยนะคะว่าลิลลี่ของเราค่ะ งานนี้ค่ะเรียกว่ามารุมมาตุ้มนะคะ ลุมรักลิซ่าได้ไหมคะเนี่ย และก็ดูเหมือนว่านะคะเมื่อคืนนี้ค่ะ สาวๆนั้นน่าจะนอนดึกกันเหมือนกันนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่ามีการเตรียมงานอะไรนะคะที่จะมาเซอร์ไพรส์เราด้วยหรือเปล่า เพราะว่าเห็นทั้งน้องแชงนะคะ แล้วก็เจนนี่ค่ะ เธอมาลงรูปภาพนะคะ พวกนี้ค่ะ ตอนประมาณตีสามได้นะ คือมันก็ดึกมากๆแล้วนะ แต่พวกเธอก็ยังไม่นอนค่ะ โดยตอนแรกเนี่ยเจนนี่นะคะ ใช้รูปเก่ารูปนี้ก่อนนะคะ แล้วก็บอกว่าเออเดี๋ยวรุ่งเช้าหรือพรุ่งนี้เนี่ยก็จะลงรูปให้ดูใหม่ๆนะคะ แล้วตอนนี้ค่ะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะ เธอลงรูปภาพนะใน ไอ จี เนี่ยเพียบเลยนะคะ ก็เป็นภาพใหม่ๆอย่างที่เห็นนะคะ มีรูปนะคะคูมะนะอันใหญ่เบิ่มนะแบบอลังการนะคะ แล้วก็บรรยากาศก็คล้ายๆกับวังเลยเนาะ อย่างกับเจ้าหญิงอะค่ะ เจนนี่นะคะก็มีการมาอัพใน Weverse ด้วยเหมือนกันนะคะ บอกว่าเออเดี๋ยวก็เตรียมตัวเนาะจะมาไลฟ์ใน V Live ให้ด้วยนะคะ ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยสี่สาว blackpink น่าจะเริ่มตื่นกันแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็อาจจะกำลังเตรียมที่จะรวมพลกันอยู่ก็เป็นได้ค่ะแอดก็มาแจ้งนะคะ ให้ทราบถึงสถานการณ์คร่าวๆแล้วกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เห็นเจนนี่เธอมาอัปเดตแล้วนะ ก็น่าจะแปลว่าตื่นแล้วนะคะ ยังไงก็ตามค่ะ มารอพวกเธอนะคะ เตรียมตัวที่จะไลฟ์ใน V Live กันเลยแล้วกันเนาะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า